สวัสดีค่ะพวกเรา Habita
คิดถึงพวกเรากันนะคะ ก่อนนี้ไม่เคยต้องบ่นเหงาใจวันนี้ดันเปลี่ยนจะอ้อนเท่าไรก็ยังไม่สน หรืออาจจะสนไปบ้างนิดเดียวหรือจะเบื่อ แค่นี้ทำไมต้องใจร้ายแค่นึกแล้วก็ไม่เคยเข้าใจหรือฉันทำผิด ผิดตรงไหนก็ยังไม่รู้ทำไมงั้นเธอทำไมสนใจ หรือว่าโกรธ I don't wanna cry like baby เธอยอมเขาให้สักหน่อยจะก็ดูเหมือนจะได้ใจอย่าเล่นเกมกันดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าฉันใจร้าย Give me love I give back ให้ทำอย่างนี้จะเรียนแรง อย่าทำเหมือนว่าฉันเป็นของตาย Gonna be stubborn เพราะเธอรู้ไหมไม่เข้ามาดูแลหัวใจ ฉันจะวายฉันจะดื้อเพราะอยากให้เธอเข้ามาสนใจ ที่เป็นแบบนี้เพราะเธอรู้ไหม Gonna be stubborn แค่นี้ทำไมต้องใจร้าย Gonna be stubborn อย่าทำเหมือนว่าฉันเป็นของตาย อย่าได้ทำให้ใจฉันเจ็บปวดอย่าใช้มืออย่า Give me love I give back I give back I give you all Wanna be stubborn เพราะเธอรู้ไหมไม่เข้ามาดูแลหัวใจ ฉันจะวายฉันจะดื้อเพราะอยากให้เธอเข้ามาสนใจ ที่เป็นแบบนี้เพราะเธอรู้ไหม I wanna be stubborn ฉันเพียงก็แค่เหงาต้องการความอบอุ่นของเธอให้หัวใจละลายบอกแค่ฉันได้หรือเปล่าว่าเธอคือเจ้าของหัวใจที่ฉันนั้นให้เธอไปหมดแล้ว Give it all, I'll give it back. I give you all Wanna be stubborn เพราะเธอรู้ไหมไม่เข้ามาดูแลหัวใจ ฉันจะวายฉันจะดื้อเพราะอยาก ให้เธอเข้ามาสนใจ ที่เป็นแบบนี้เพราะเธอรู้ไหม Wanna be someone อยากรู้ว่าฉันเป็นของใคร ยอมเป็นไรไหม จะไม่ดื้ออีกต่อไป Don't wanna be someone ให้เธอไปถึงใจเพราะรักเธอรู้ไหม Don't wanna be someone
สวัสดีค่ะพวกเรา Habita เป็นยังไงกันบ้างคะกับโชว์ในวันนี้ของพวกเราชอบไหมคะ สำหรับใครที่มาติดตามโชว์ของเราทุกครั้งจะสังเกตว่าโชว์ของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆครั้ง และในวันนี้นะคะครูของเราก็ให้คอนเซ็ปต์ว่าขอเป็นโชว์ที่ entertain คนที่ดูที่สุดอยากให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมกับการโชว์ของเราให้โชว์ของเราลึกเข้าไปในจิตใจของทุกคน แล้ววันนี้ลึกเข้าไปในจิตใจของทุกคนหรือยังคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับ 2 วันที่ผ่านมาเนอะวันแรกเราขายอะไรกันไปบ้างคะ2 วันที่ผ่านมา
เมอแรง
วันเดียว2 วันเมอแรงไง วัน
วันนี้วันที่สอง
อ๋อ
ข้ามทำไม
ชา เอาใหม่2 วันที่ผ่านมาวันแรกเราขายอะไรคะ
เมอแรง
วันที่2เราขาย
เท
เค้กถามว่าหมดไหมหมด เกลี้ยงไหม
เยี่ย
ทันทีที่ขายไหมทันที ทุกอย่างนี้จะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าขาดการสนับสนุนจากทุกคน พวกเรา1 2 3ขอบคุณค่ะ เฮ้ ก็สำหรับเดือนนี้นะคะ ผ่านกันไปแล้วขอบคุณทุกคนเราทุกคนรู้สึกซาบซึ้งจริง ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจไม่ว่าเราจะทำอะไรออกมา ทุกคนก็คอยให้แรงสนับสนุนคอยให้กำลังใจ คอยสนับสนุนซื้อตลอดเลย พวกเรารู้สึกดีใจมาก แล้วก็อยากจะบอกว่าทุกอย่างที่ส่งมาให้พวกเรา เราจะนำไปพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็น MV เพลง เอ๊ะได้ข่าวว่าเรากำลังจะมีเพลงไหม เอ๊ะ เปิดมาไม่กี่เดือน มีเพลงไปแล้ว 3 เพลง เอ๊ะเพราะอะไร เพราะว่าเราอยากทำกันมากๆ เพลงนี้นะคะ เพลงแรกชื่อเพลง Habita Land เป็นเพลงที่เพลงแรกชื่อเพลงดื้อ
เดี๋ยว
เพลงแรกชื่อเพลงดื้อ ขอโทษค่ะ เพลงแรกชื่อเพลงดื้อซึ่งเป็นเพลงที่ทุกคนรับ ฟังรับชมไปเมื่อกี้กับการแสดงของเรา ส่วนเพลงที่ 2 คือเพลง
Habita Land ค่ะ
ไม่ใช่ เพลงที่สองคือเพลงบ้องนะจ๊ะของ unit 3ชอ
ก็ในเร็วๆนี้นะคะ เพลงนี้
จะมีอะไรลิ
จะมี อะอะไรนะ
ก็สำหรับโชว์เดือนหน้านะคะ กับเพลงเบิ้มนะจ๊ะจะมากับ unit ใหม่ใน unit 3 O นั่นเอง unit 3 O ประกอบ
แป๊บนึง เมื่อกี้นี้เขาถามว่าจะมีอะไร เราก็ตอบว่ามี MV
ใช่ใช่ใช่
เราไปสามอไม่ได้ เอาใหม่นะ
อ้าว
คือตอนนี้นะคะสามชอของเราอะค่ะได้ปล่อยไลลีไปแล้ว
อ้าว
และตอนนี้เราก็จะมี MV ให้ทุกคนได้เข้ามารับชมกันด้วยค่ะ
ใช่ ก็มี MV ก็เพลง2ของเรากำลังจะมี MV กันแล้วนะคะ ซึ่งเพลงนี้บอกเลยว่าพวกเราทุ่มทุนความบ้าทุกอย่างเข้าไปในเพลงอย่างเต็มที่เลยสำหรับใครที่อยากรอติดตามนะคะ ช่วยปั่นวิวไลลิกกันไปแล้วอย่าลืมมาช่วยปั่นวิว MV ด้วยนะคะ และสำหรับเดือนหน้านะคะ ต้องบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่ปัดบอกว่าเดือนหน้าปกติเราจะเห็นเพลงเบิ้มนะจ๊ะกับ unit 3ชอซึ่งประกอบด้วยใช่แช่มช้า แต่เดือนหน้าเราจะมาด้วย unit 3อคือ
อ๋ออ๋อง
อ๋อ เดี๋ยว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 ออกไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์ตกใจ
มาจับมือจับมือ
เอาใหม่ สามอคือ
เออ
อ๋อ
เออ อ่ะ
ใครเป็นใครบ้าง
เออยังไงเออยังไงขึ้นไปเลย
เอาลืม
ใครเออ
ปัดก็จะเป็นคนเออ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 มึนมึนลืมลืม
เออ
member ก็ต้องคอยช่วยกันดูแลเป็นประจำสม่ำเสมอ
อันนี้อะไรแม่อันนี้อะไร
กลับมาก่อนกลับมาก่อนอ่ะต่อต่อ
แล้วก็
อ๋อ
ปลานกน้ำ
ไปทำท่าน็อกน้ำเร็ว
อ๋อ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 
อ่ะอ๋ออ๋อ
ไม่คืออองคือแบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแบบพูด
ใช่ใช่ว่าตอนนี้ก็ไม่รู้เรื่อง
อย่างเงี้ยแหละ เอออย่างเงี้ยแหละ ประมาณนี้แล้วเออเออเออ
ค่ะ เออไหมคะ
ปั๊บปั๊บ
เออไม่เลย
ก็ unit 3ชอมีเบิ้มนะเนาะ unit 3อก็เลยมีอึ่งนะคะ
ต้องบอกว่าเรายังไม่หลุดธีมคอนเซ็ปต์ของคำว่ากราเวียไอดอลถึงแม้เราจะกลายเป็นกาเวียไอดอลไปแล้วนะคะ <laughs> โอเคเหมือนคณะตลกโอเคสำหรับเพลงที่3ที่เรากำลังจะมีบอกชื่อเพลงไปแล้ว ชื่อเพลง Habita Land
อ้าวนั่นไม่ใช่ชื่อวงเราเหรอ
อ้าวนี่เป็นชื่อเพลงด้วย เพราะว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงที่ถ่ายทอดความเป็นพวกเรา ลงไปในเพลง แต่ละเนื้อแต่ละท่อนจะมีความหมายที่มีตัวพวกเราอยู่ข้างในสำหรับเพลงจะเป็นยังไงก็อยากให้รอติดตามชมกันให้ดีนะคะ
ได้ข่าวว่า จะมีคนได้ฟัง spoil ก่อนนี่คือ
คนที่จะได้ฟัง spoil ก่อนคือคนที่ไป meeting
โอ้ meeting นี่รอกันนานแสนนานเลย
สำหรับใครมีบัตร meeting ใครมีบัตร meeting เตรียมตัวไว้ให้ดีนะคะ และเดือนหน้าพี่อ่ะอันนี้ตั้งใจฟังให้ดีๆเลยนะ
ค่ะ
เดือนหน้า เรามาใน ธี เมษาร้อนๆเนี่ยมันคู่กับอะไรนะ
อยากถอดเสื้อ
ร้อนร้อนนะถอดเสื้อแม่ถอดเลย
คู่กับอะไรนะ
เอาแม่ถอด
โอ้โหเพื่อน
ก็ถ้าใครนะคะอยากจะเห็นพวกเราใส่ชุดบิกินี่ ก็มาได้ที่งาน Idol Exchange นะคะ
งานนี้งานเดียวนะคะสาวๆ service กันเต็มที่เลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าเงื่อนไขการถ่ายกับพวกเราในชุดบิกินี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันสำหรับใครที่จะลองเงื่อนไขยังไง
ค่ะ
ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนได้ถ่ายนะ มีเงื่อนไขพิเศษอีกดังนั้น รอติดตามชมรอติดตามฟังได้เลยนะคะ รับรองว่าไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ โอเค วันนี้พวกเราขอตัว
สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักพวกเราเดี๋ยวพวกเราแนะนำตัวก่อน
เฮ้ย พวกเราลืมแนะนำตัว
ทำไมแล้วยังไม่ได้แนะนำตัว ดีนะเนี่ยน้องจ๋าเป็นคนที่
ไหวพริบ
สติดีที่สุด
ไหวพริบดีมาก เอาใหม่
ค่ะ
ขอโทษทุกคนจริงๆค่ะ ลืมแนะนำตัว อ่ะ พวกเรา
ไม่แปลกที่ได้ฉายานี้
พวกเราเอาใหม่นะ1 2 3พวกเราวง
Habita
พวกเราเป็นวงกราเวียไอดอลที่มาในคอนเซ็ปต์สัตว์สุดแสนน่ารักสดใสและมีสีและมีสัตว์ประจำตัวของตัวเองนะคะ โดยเริ่มจาก ฝั่งนู้นเลย
เริ่มจากช้าก่อนเลย
ช้าก่อนเลยช้าก่อน
งั้นวันนี้ทุกคนไม่ได้กลับบ้านแล้วเพราะว่ากว่าช้าจะแนะนำตัวเสร็จเที่ยงคืนแน่เลย
อ้าว
สวัสดีค่ะก็โฟนนะคะ แมวเหมียวสีดำของ Habita แลนด์นะคะ ถ้าโฟนพูดว่าแมว เหมียวปะ
แมวดำแมวดำ
อ๋อถ้าโฟนพูดว่าแมวดำให้ทุกคนตอบว่าเหมียวนะคะ ไม่เคยจำเลย catchphrase ตัวเอง เพื่อนเพื่อนเตือนตลอดอะไรนะ
แมวดำ
โอเค แมวดำ
เมียว
แมวดำเหมียว แมวดำเหมียวขอบคุณค่ะ
สงสัยวันนี้เราจะจบงานดึกวันนิดหนึ่ง
เออ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไอริกระต่ายสีแดงค่ะ ค่ะ ไอรินะคะก็เป็นกระต่ายสีแดงนะคะแทนประตูของไอริก็คือ ถ้าทุกคนถ้าไอรินะแป๊บนึงทวนเอาใหม่ค่ะ ไม่ได้พูดนานอ่ะลืม
วันนี้เลิกงานช้าแบบว่าทำงานมา2 วันติด
ใช่ เหนื่อยใช่เบลอนะคะ
เหนื่อย
ถ้าไอริพูดว่าอิราชัยมาเซนะคะ ให้ทุกคนพูดว่า ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
นะคะ เอานะคะอิราชัยมาเซ ใช่ใช่ใช่ อิราชัยมาเซ ใช่ใช่ใช่ อิราชัยมาเซ ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณค่ะ
ไม่ค่อยแปลกใจว่าทำไมรอบนี้เขาถึงให้เราปิดเวที
พูดนาน และลืมด้วย
สวัสดีค่ะจ้าจ๋าแฮมสเตอร์สีเหลืองค่ะ ถ้าจ้าจ๋าพูดว่าจ้าจ๋าให้ทุกคนพูดว่าแฮมจังดัง ๆ นะคะ แฮมจังนี่แฮมจังแฮมจังปะ
แฮมจังแฮมจังถูกแล้ว
โอเค แฮมจังแฮมจังนะคะพร้อมไหม จ้าจ๋า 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 ขอบคุณค่ะ
จะคำ เอา ถ้าเดี๋ยวถ้ามอนพูดว่ามอนมอนให้พูด
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ถ้ามอนพูดว่ามอนมอนให้พูดว่ามอมอพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามมอนมอน ขอบคุณค่ะ
อ้าวนึกว่า ม่อนจะบอกว่าถ้ามีม่อนต้องมีวัวขอเสียงวัวม่อนหน่อยค่ะ
โอ้ยจำได้แล้ว
และนั่นคือวัวของมอนนั่นเอง โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ลูกปัดค่ะเป็น leader ของวงค่ะ ถ้าปัดพูดว่าต๊าบแกะให้ทุกคนพูดพร้อมกันว่ารักนะแบะแบะพร้อมชูมือขึ้นมานะคะแบบนี้นะ โอเคนะหนึ่งสองสามต๊าบแกะรักนะแบะแบะ ต๊าบแกะรักนะแบะแบะขอบคุณค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะ ขอใหญ่ๆ จัดๆหนักๆนะคะ
สวัสดีค่ะ แชมป์กระรอกสีเขียวนะคะ ถ้าแชมป์พูดว่าแชมป์ทุกคนต้องพูดว่าเบิ่มเบิ่มนะคะหนึ่งสองสามแชมป์ แชมป์ แชมป์ ขอบคุณค่ะ
หลังจากแนะนำตัวเสร็จแล้วพวกเราก็จะขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่เดือนหน้าและหวังว่าจะได้เจอกับทุกคน ใครอยากจะจัดเต็มอะไรมาแต่งตัวอะไรมาถ่ายเช็คอินกับพวกเรา จัดมาเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจพี่กุ้งใช่ไหมเอ่ย <laughs> โอเคค่ะ
พี่กุ้งบอกว่าหรือพี่อาจจะขอแต่งไปแจมด้วยนะ
โอ้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
บอกเลยนะคะว่าบิกินี่ของพวกเราเบิ่มมากๆ
เอาแล้วเอาแล้ว
โอเคค่ะพวกเราขอทิ้งเวทีไว้ให้คุณพิธีกรก่อน
ครับ พอดีนิดนึงครับอยากจะให้ทุกๆคนนะครับ น้องลูกปัดใช่ไหมครับ น่ารักไหม
น่ารัก
พอดีก่อนหน้าที่จะขึ้นเวทีครับมีเรื่องที่ทำให้น้องลูกปัดต้องเสียน้ำตานะฮะแต่ด้วยสปิริตครับด้วยความรักที่น้องลูกปัดอยากจะมาเจอทุกๆคนนะครับ
ค่ะ
เราไม่รู้เลยใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องลูกปัดเนาะเพราะฉะนั้นขอกำลังใจตบเสียงปรบมือดังๆให้น้องลูกปัดหน่อยได้ไหมครับ
โอ้
สุดยอดมากๆนี่คือสปิริตที่ดีมากๆนะครับน้องเก่งมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากๆเลยนะครับ
เก่งมาก
และผมในฐานะทีมงานของ Idol Exchange ขอเป็นกำลังใจให้น้องลูกปัดด้วยนะครับ แต่ยืนยันครับว่าน้องลูกปัดเก่งจริงๆครับสุดยอดมากๆนะครับ
หัวหน้าเราสุดยอด
สุดยอดพี่ปัดสุดยอดค่ะ
ใช่ เป็นกำลังใจให้น้องลูกปัดอีกทีหนึ่งแล้วเสียงดังหน่อย นะครับ
ขอบคุณทุกคน
และนี่คือ Habita นะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากนะครั
ขอบคุณค่ะ
บ ขอบคุณนะครับ ลูกปัดสู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมไม่เป็นไรครับอ่ะ นุ้นนะจ๊ะ ขออนุญาตครับ นะครับเรียกได้ว่าสปิริตแรงจริงๆนะครับก็คือ